สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับบอลวันอาทิตย์นะครับสดชื่นกันมากน้อยแค่ไหนครับผมไม่รู้นะครับแต่ในครอบครัวของเรานะครับหวานเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับนะเพราะว่าตัวซูเปอร์ของจเด็ดที่เอาไว้ให้ในครอบครัวบ้านเขียวเนี่ยนะครับแจ่มอย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็โอเวอร์ของครู PS นะครับผมนะ2คิงหวานเจี๊ยบนะครับผมนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาติดตามในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองครับไม่ยากฮะเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพื่อนๆกันเข้ามาได้ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ ส่วนในช่องในค่ำคืนนี้ครับ1คิงฮะคุณผู้ชมครับนะที่จเด็ดได้คัดสรรมาให้เป็นพิเศษเลยนะครับใส่ไข่ครับคุณผู้ชมครับนะกัลโซ่เซเรียอาอิตาลีนะครับผมนะ5 ทุ่มครึ่งครับคุณผู้ชมครับนะฮะพี่ใหญ่เจอกับน้องเล็กครับคุณผู้ชมครับกาญารี่เนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโคโมนะครับแต่ที่แล้วถ้าใครเคยไปเนี่ยคุณผู้ชมครับโคโมกับยูเว่นะหวานไหมยูเว่นะครับของจเด็จมือทองนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะหยิบคู่นี้แหละนะครับผมนะมาวิเคราะห์กันครับคุณผู้ชมครับนะฮะจากสถิติครับในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมผมต้องบอกตรงนี้เลยนะใน pre-season ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมในกาญารี่เนี่ยพ่ายกับโคโมนะครับแต่เป็นนัด pre-season ครับคุณผู้ชมครับฟอร์มการเล่นล่าสุดของกาญารี่นะครับต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าในบอลถ้วยเล่นเก่งนะครับได้ชัยมาด้วยนะแล้วก็บอลในลีกครับคุณผู้ชมครับเสมอกับโรม่าก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับคุณผู้ชมครับนะแต่ล่าสุดตอนนี้โรม่านะครับที่ดูเลยเนี่ยนะครับโดนนำอยู่นะ <laughs> ไม่รู้ฟอร์มตกหรือเปล่านะแต่ผมมองว่ากาญารี่เนี่ยเก่งในบ้านนะครับผมนะฮะส่วนด้านโคโมเองครับคุณผู้ชมครับนะเปิดหัวมาเนี่ยนะครับในรายการนี้นะครับเขาพ่ายกับรุ่นพี่นะครับผมนะอย่างยูเว่ 3-0 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็ดูแล้วเนี่ยคุณผู้ชมศักยภาพยังเทียบเท่านะครับผมนะในรายการนี้ไม่ได้นะครับผมถึงแม้จะขึ้นมาจากดิวิชั่น2นะครับมาเล่นในรายการหลักครับคุณผู้ชมครับนะฮะทัศนฟุตบอลของจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมผมมองแล้วยังไงกาญารี่ก็ยังคงเหนือกว่านะครับผมนะด้วยกำลังนักเตะนะครับผมนะด้วยฟอร์มทีมอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ถ้ากาญารี่เนี่ยเล่นในบ้านโคโม่ก็ไม่แน่นะครับแต่กาญารี่เนี่ยมาเล่นในบ้านได้เก่งนะครับผมนะผมก็เลยมองว่าวันนี้นะครับเกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวกาญารี่นะครับหวานเจี๊ยบแน่นอนครับคุณผู้ชมครับนะฮะอยากจะดูคู่อื่นนะครับผมนะเข้ามาดูได้ในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองนะครับผลงานมีให้ดูครับคุณผู้ชมครับนะฮะเข้าไปดูได้เลยนะครับของวันอาทิตย์นะครับผมนะฮะหน้าบ้านเขียวจเด็ดครับ @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับสำหรับวันนี้จเด็ดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ